สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำกล้วยเชื่อมกันนะครับ ก็วัตถุดิบวันนี้ก็จะมีกล้วยน้ำว้า มีน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง และเกลือ ปูนแดง และกะทิตาอัมพวาเขาไม่ได้จ่าย โอเค ไปเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำกล้วยมาปอกหั่น จากนั้นก็จุ่ม จากนั้นก็แช่ลงในน้ำปูนใส หั่นเป็นแนวเฉียง แบบนี้ ตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำตัวน้ำเชื่อมกันนะครับ เริ่มจากการใส่น้ำตาล 400 กรัม ลงไปเลย ตามด้วยน้ำอีก 400 มิลลิลิตร เป็นน้ำเชื่อม 1 ต่อ 1 ก็พอเสร็จแล้วเราก็จะยกน้ำตาลบวกน้ำนี้ไปตั้งไฟเพื่อให้มันเดือดนะครับ โอเค ไฟติดแล้ว พอน้ำตาลเดือดนะครับ แล้วก็ใส่กล้วยลงไป เปิดก่อน ก็จะเคี่ยวกล้วยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คอยเติมน้ำเป็นเวลารวม 2 ชั่วโมงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องปิดฝาก่อน โอเค ที่รอกล้วยเชื่อมนะครับ แล้วก็จะมาทำกะทิสำหรับราดหน้านะครับ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า มีเกลือเล็กน้อยและกะทินะครับผม ก็ขั้นแรกก็จะเริ่มจากการเติมกะทิ จากนั้นก็เติมเกลือนิดหน่อย และแป้งข้าวเจ้า ผสมคนให้เข้ากัน แล้วก็นำไปตั้งไฟได้เลยครับ กล้วยเชื่อมของเรานะครับ รับประทานคู่กับน้ำราดกะทินะครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ